ก บัดนี้ สาธุชนยาสนเท ฟังสำรองดอกคนเก่าโยมแม่ สำรองขอแก่ข่าวเรื่องจังสันเรื่องจังสีโอ้ยดีอายแต่ข่าวดึง นางผู้ลางคนนั้นว่าจานสำรองศึกไปหาเที่ยวเสือเราของป่าหากำไร นะคนเข้าใจว่ารวยเงินตั้งมากมายน้อหลายล้านนะบางคนว่าศึกไปหาทำงานอยู่ซาอุซาเอามีเงินเดือนตั้งหลายเมนบางคนว่าเมื่อแทงเบือนเทศบอดีจึงบ่ให้ได้หันเข้าไฟตุดง นาง แม่หนอจักขึ้นเหนือเรือลงไตทางใดเบาข่าวบางคนว่า จานสำรอง ไปลงเรือลมอยู่แถวเกาะตะลูเต่า จากว่าตายเรือรอดพ้นเอ้ยคนเอ่ยกะซาไป นะมาบัดนี้หลานสำรองยังอยู่ได้เอาใจใส่ในทางสองยังดำลงพรหมจรรย์บ่วันไหวดอกพ่อหน่อย เสียกว่าปีหลานบ่เคยหนีนา จมนิมนต์เทศนาก็ยังได้ดอกคือเก่า ขอวิงวอนพวกหมู่เจ้า ให้จำมัน แน่ อย่าหวั่นไหว ลา น้อย โย เอามาบัดนี้เติมตามไต เป็นแสงไฟพอแจ้งสองว่าไปตามทำนองบ่ให้บทบาทพองดำเนินเรื่องสุนิทาน นะขอเชิญชวนทุกท่านผู้จดจ่อใจจมเนี่ย แม่นอจังหวะลานทั้งสามบ่หลอกลวงตัวต้มเอาให้สมกับเทศนินจับประเด็นนี้ขอคาย สามีกลัวไปว่านั้น หรือว่าพวกเหตุสร้างในเปียได้ดอกเพิงภาพนางตอนนี้ไปเหตุขาง สุนทรภาคที่สมควรเจ้าหัวหลานในโกตุเบาตอบเมียแพงแก้ว กาลีเอ ความจนสีดน้ำปนเสียเป็นจนว่ากาเสียง ฝากให้นางของเมืองขันได้มาย้อนปนเบาแท้ดอกทอใหญ่ นะเพิ่นยังว่าขันไม่ถูกยากให้ไก่เทียงสั้นตรองมาลุ่มหลวงในทางเพศเหยียดเบียดเบียนชาวบ้านนะขอท่านกินดีกว่าปนขอคนกินดีกว่าญาตินุ่งผ้าขาดตาปนยังไข่บางก็รักเขา นะ นายก็ถูกเก้าเว้า กับเมียเมียงในอดสา เปติพาสัญจรจากสถานภูมิบ้านนะไปอยู่เมืองเมิดเขาขอเขากินเอ้ย โอ้ยพอได้ อยู่ ลานางเอ๋ยเดี๋ยวนี้พี่นี่อึดหนาต่างบ่มีหอดปาตัว เขินโยไปบอกว่าแย่รถเอือดเขาอยู่บ่เศร้า นะ พ่อใหญ่คือสลัดแต่ว่าก็บ่เปลี่ยนเป็นแนวอื่นเนี่ย ลานางเอ๋ยเพิ่นมาเอือดเขาแล้วล้วนตั้งแต่แนวเอ็ดพอดปลาเป็นตาเงือดล้วนแต่แนวสิเอือดเขา เออแต่กินยังพ่อเบายังพ่อไข่บ่ถึงปวงเดี๋ยวนี้โลกทองรวงไอวาดอกขากอม ขยายเสื้อดอกพอพัน นะไปบ่เป็นแล้วนั่นยากสิรอดความตายเนียงโซไปตามลายสาทนอพี่ขอร้องห้องเฮามีเจนเนียนเรา ปล่อยมันเลยบ่ต้องเกี่ยวหาก็กินอย่างเดียวอาศัยน้ำบ่อนา ยัง สิพอวันจะเดิน นะก็สัมพีสิอยู่เย็นก็ตามสร้างหนทางไกล เฮามานี่ถูกปีกาไพลูกล้มที่เร็วไหลแม่นลูกสายว่ายังหน่อยซอยกันเอาพ่อกับแม่ เจ้าอุ้มเน่ไออุ้มเน่ ซอยกันไปโยจังสีต้องมี ดอกฮอเท นะลานางเอ๋ยเพิ่นยังว่าคันแม่นขาดที่เพิ่งข้านับหนึ่งนวดแสนสาวบอกว่าเจ้าคนทางกะบอนเฮาสิเดินนั่นแน่ ตกลงกันเสด็จลา ปัวพาจ่าเอ้ยโอ้ยเมียตองอวย ลานางเอ้ยไปเสียเก็บไว้โอดลองเอาเบิ่งหน้าเล็บมาฟ้าเอา ว่าดวนนี้ลา นางเอ้